เบื่อไหมคะ เป็นกรดไหลย้อนกินอะไรเข้าไปก็แน่นท้องท้องอืดกี้นะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบเป็นกรดไหลย้อนบ่อยๆ ก็เลยต้องมีตัวช่วยกันนิดนึงใช่ไหมคะ กี้เลือกตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม DRD Herb FARBERK 9D นะคะ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ ช่วง 1-2 สัปดาห์แรกนะคะ กี้ก็จะทานครั้งละ 1 เม็ดหลังอาหาร 3 เวลาเลย เพื่อปรับสมดุลในร่างกายนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ กี้ก็จะทานแค่เฉพาะเวลาที่มีอาการเท่านั้นค่ะ แล้วจะบอกว่าที่ชอบอาหารเสริมตัวนี้มากๆเลยนะคะเพราะเขาเนี่ยมีสารสกัดของสมุนไพรหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระชายขาวขิงข่ากระเทียมตะไคร้นะคะล้วนเป็นสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา ให้ต่อต้านเชื้อไวรัสได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะกับช่วงนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเป็นกรดไหลย้อนบ่อยๆหรือใครกำลังมองหาอาหารเสริมที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ อาหารเสริมที่ดีครบแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ต้องลองเลยค่ะกระปุกนี้ แล้วขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ 3 กระปุกราคา 995 บาทส่งฟรี แถมฟรีน้ำมันสมุนไพรไปเลยอีก 1 ขวดนะคะ โปรดีๆแบบนี้ไม่รีบจัดไม่ได้แล้วนะ